สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมถั่ว ไม่เข้าใจ จำไม่ได้เนี่ย ถั่วพุ่มทำไมมันเลื้อย อันนี้ถั่วพุ่มชัวร์ๆ แถวนี้ สีแดงด้วย ถั่วพุ่มสีแดง แต่อันนี้สีเขียว ถั่วพุ่มทำไมยอดมันยาวอย่างนี้ไม่รู้นะ หรือว่ามันงาม <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ ทำไมยอดมันเลื้อยๆ ต้องได้เอาอะไรมาปักให้แน่ๆ เลยเนี่ย ยอดยาวเชียว มีดอกหรือยังก็ไม่รู้ ยังไม่มีดอกด้วย ตรงนี้จะใส่มะเขือเทศเชอรี่เนี่ย สองต้นนั้นพอที่จะเอาเชือกขึ้นแล้วเนี่ย มะเขือเทศเชอรี่ลูก นี่ลูกแบบนี้ มะเขือเทศเชอรี่ สองต้นนี่ยาวแล้วนี่ นี่ผักกาดขาวปลี เมื่อไหร่จะห่อไม่รู้ ใช้เวลานานมากเลย ส่วนนี้ก็มีเคล แล้วก็สลัดเก็บไปหมดแล้ว เหลือผักกาด ตรงนั้นเก็บไปหมดแล้ว จ๊ะเอ๋เมลอน <coughs> เมลอน น่ารักมาก หนึ่ง สอง สาม จะได้กินกี่ลูกเนาะ สี่ ห้า หก <laughs> อันนี้แตงกวา แลงกิโบมีอยู่สองลูก นี่ไง โอ้โห ใหญ่แล้ว นี่ ลูกหนึ่งค่ะ คงจะมีแค่นี้แหละ ส่วนต้นอื่นๆ เดี๋ยวจัดการเอาออกให้หมดเนี่ย เหลือไว้สองต้น ให้แตงกวาเขาขึ้นดีกว่า แตงกวาเป็นอะไรหนอ ทำไมใบไหม้อย่างนี้เนาะ สงสัยราน้ำค้างนี่ ไม่มีหนอนก็จริงนะ อยู่ในนี้ แต่มันจะเป็นอะไรไม่รู้นี่ เป็นเหลืองๆ พริกเราเป็นอะไรไม่รู้นี่ ป้องกันได้แต่หนอนแต่อะไรนะ แมลงป้องกันได้ แต่เชื้อรามันก็ยังจะเป็นอยู่เหมือนเดิม อยู่ในเฮานี่ นี่แตงกวา ผสมเกสรให้มัน ลงแมลงเข้ามาไม่ได้ จุ๊บจุ๊บ นี่ที่บานแล้วเยอะเลย นี่เห็นไหม อันนี้ลูกนี้ผสมไม่ทัน อันนี้ลูกโตๆนะผสมเกสร ที่จริงต้องผสมเกสรให้ทันเนาะ ช่วงที่มันบาน นี่เห็นไหม ถ้าไม่ได้ผสมนี่มันไม่โตนะ แตงกวา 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 นี่บาน บานขนาดนี้ผสมเกสร อันนี้ก็บานดีนี่ อันนี้เมลอน อันนี้น้องเมลอน ถ้าจะไม่ลูกไม่โต นี่ แต่ผิวเขาก็จะแตกลายอีกหน่อยนี่ ผิวก็จะแตกลาย อันนี้จะไปวัด อันนี้จะไปวัดก็เลยแวะมาชมแป๊บหนึ่ง ดูบวบเรา บวบก็กำลังติดลูกเยอะเลย บวบหอม อันนี้บวบงูก็ยังได้กินอยู่ กินเรื่อยๆ นี่ค่ะ บวบงู ส่วนบวบหอม จะเยอะ ติดลูกเยอะ โอ้โห มะละกอจ๋า ดูดู มันชอบขึ้นมะละกอของเรา นี่ ไม่รู้เขาจะขึ้นไปทำไม เย้ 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 น่าเบื่อมาก ดูบวบหอม ลูกขึ้นต้นแค มาดูบวบหอมกัน นี่ค่ะ นี่ ลูกยาวๆ ดอกแคก็เยอะ เลยไปโน่นเลยบวบ สวนเริ่มจะรกอีกแล้ว แถวนี้ต้องมาทำความสะอาด อันนี้วางถุงดำไว้ จะเอาผักลงแล้วก็เอาเข้าเฮาส์ ยังไม่มีเวลาทำเลย เนี่ย ผัก จ๊ะเอ๋ เขาชอบไปเที่ยวน้ำ เดี๋ยวมาดูไอ้นี่กัน มะนาว มะนาว โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยทุกคน มะนาว นี่ มะนาวเมลอน ติดดีจริงๆเลย เห็นไหม นี่ นี่ ยังจะมีดอกอีกนะ นี่ น่าปลูกดิ มะนาวเมลอนไร้เมล็ด นี่ ดก ดกดีจริงๆเลย นี่ ลูกยาว ถ้าสุกจะสีเหลืองๆ นี่ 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 ติดลูกเยอะเลย ต้องเอาไม้มาค้ำ เดี๋ยวกิ่งจะหักเนาะ วันนี้ไปแล้ว ชมสวนนิดๆ แล้วก็จะไปวัดค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ